สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะ หมูจะมาแนะนำวิธีการใช้ coin เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าใน Shopee ว่าเราจะใช้ coin ลดยังไงทำยังไงนะคะ แล้วก็ในหนึ่งคำสั่งซื้อเนี่ยเราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึงกี่ coin คลิปนี้มีคำตอบนะคะ หมูก็ได้ไปหาคำตอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหมูก็เอาเนื้อหามาจากเว็บไซต์ Shopee โดยตรงเลย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมี coin ของเราก่อน เราจะต้องมีการเก็บ coin สะสม coin ของเราเพื่อที่เรานะคะจะได้นำ coin ตรงนี้ไปเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้านั่นเอง ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่นะคะเราอยากทราบว่าแล้วเราจะไปหา coin ยังไง เก็บ coin ได้ยังไงนะคะ หมูมีทำคลิปไปแล้วคลิปแรกเลยนะคะก็คือเจ็ดวิธีการหา coin ในแอป Shopee แล้วก็คลิปที่สองนะคะก็คือการซื้อสินค้าใน Shopee ยังไงให้ได้ coin cashback คืน ซึ่งเราสามารถนำ coin cashback ตรงนี้นะคะ ไปเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าครั้งถัดไปได้ด้วยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวหมูนะคะจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปของวันนี้ เพื่อนๆก็สามารถคลิกไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มเนื้อหาของวันนี้กันเลย สำหรับเงื่อนไขการใช้ Shopee Coin ซื้อสินค้าใน Shopee หนึ่ง coin เท่ากับ หนึ่ง บาท เงื่อนไขหลักๆ เขาเลยจะมีอยู่อยู่ทั้งหมด สาม ข้อ ข้อแรกนะคะ เราสามารถใช้ coin เนี่ยเป็นส่วนลดได้ เราสามารถใช้ coin ลดได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาสินค้า ข้อที่สอง เราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ห้าร้อย coin ต่อวัน แล้วก็ข้อที่สามนะคะ เราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง แปดร้อย coin ต่อสัปดาห์ อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขหลักๆเนาะ ถัดไปนะคะวิธีวิธีการคำนวณเมื่อใช้ Shopee Coin ในการซื้อสินค้ามีทั้งหมด สาม ตัวอย่าง ตัวอย่างแรก ถ้าเกิดเราซื้อสินค้าราคา เจ็ด บาทนะคะ เราอยากรู้ว่า เจ็ด บาทเนี้ยเราสามารถใช้ coin ลดได้กี่ coin ระบบเขาก็คำนวณให้เลยก็คือเอาราคาคูณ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  ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin ไปเลย ผลที่ออกมาก็ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า coin แต่ว่าถ้าเป็นเศษตัวเลขแบบนี้นะคะ ระบบเนี่ยทาง Shopee Coin เนี่ยเขาจะปัดเศษให้เป็นตัวเลขกลมๆ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดซื้อสินค้าราคา เจ็ด บาท เราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้ถึง หนึ่ง coin ซื้อ เจ็ด บาทใช้ coin ลดไป หนึ่ง coin หนึ่ง coin เท่ากับ หนึ่ง บาท เท่ากับว่าเราจ่ายสินค้าร้านนี้อยู่ที่ หก บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สอง สินค้าราคา เก้า บาทนะคะ ระบบคำนวณ coin ให้เรียบร้อย ว่าเราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้ถึง สองจุดสองห้า coin แต่ถ้าเกิดเป็นเศษตัวเลขแบบนี้ ระบบจะปัดเศษนะคะ ก็คือจะปัดเศษมาที่ สอง coin คือเป็นตัวเลขกลมๆ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราซื้อสินค้าราคา เก้า บาท เราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้สูงสุดที่ สอง coin ก็คือเราจ่ายสินค้าราคาร้านนี้อยู่ที่ เจ็ด บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สามนะคะ ซื้อสินค้าราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ coin เป็นได้ coin เป็นส่วนลด สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า coin ระบบก็ปัดเศษให้เป็นตัวเลขกลมๆอยู่ที่ สี่สิบเก้า coin นะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการการคำนวณ coin การปัดเศษให้เป็นตัวเลขกลมๆนะคะ ทีนี้ตอนนี้นะคะเราทราบข้อเงื่อนไขหลักๆของ Shopee Coin แล้ว เดี๋ยวหมูนะคะจะขอยกตัวอย่างในรถเข็นเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นเนาะ หมูนะคะได้มีการเตรียมสินค้าในรถเข็น เดี๋ยวหมูจะขอยกตัวอย่างสักสองสักสองร้านค้าแล้วกันขอเริ่มที่ร้านแรกก่อน หมูก็จะคลิกไปที่ร้านแรกติ๊กถูกตรงนี้นะคะ สินค้าราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ให้เราสังเกตด้านล่างที่เขาบอกว่าใช้ สี่สิบสอง Shopee Coin คือราคาสินค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเนี่ย หมูสามารถใช้ coin ลดได้ถึง สี่สิบสอง coin หรือว่า สี่สิบสอง บาท แน่นอนว่า ยอด ยอด สี่สิบสอง coin ตรงนี้จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนั่นเอง ก็คือกลับไปที่ข้อแรกที่ Shopee บอกเลยว่าเราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin นะคะ ถ้าเกิดเราจะใช้ coin เป็นส่วนลด เราก็ติ๊ก coin หรือว่าเปิดแถบเขียว แน่นอนนะคะว่า ราคา coin ที่เราสามารถใช้ลดตรงนี้ลดแค่ค่าราคาสินค้าเท่านั้น ไม่รวมค่าส่งนะคะ ย้ำนะว่าไม่รวมค่าส่ง เท่ากับว่าย้ำอีกทีหนึ่งนะ ราคาสินค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง นั่นแปลว่าเราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้ สี่สิบสอง coin หรือว่า สี่สิบสอง บาทนั่นเอง ไม่งงเนาะ ต่อไปถ้าเป็นตะกร้าที่สองอ่ะเราเราก็ติ๊กไปที่ร้านที่สอง ราคาสินค้าอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ด้านล่างเขาบอกเลยว่าเราสามารถใช้ coin เป็นส่วนลดได้สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบแปด coin ถ้าเกิดเรามี coin เหลือด้วยนะ ถ้าเรามี coin เหลือเพียงพอที่เราจะสามารถใช้ลดเต็ม ใช้ลดเต็มแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าเราก็จะได้ลดเต็มๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะเอาเป็นไปเอาถ้าเกิดเราจะใช้ coin เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้านี้ เราก็ติ๊กหรือว่าเปิดแถบเขียวนั่นเอง นะคะ ก็เท่ากับว่าราคาสินค้า เก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็คือ สองร้อยสี่สิบแปด นั่นเอง เราก็จะสามารถใช้ coin ลดได้อีก สองร้อยสี่สิบแปด coin หรือว่า สองร้อยสี่สิบแปด บาท ราคาที่เราจะต้องจ่ายจริงก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท อย่างที่หมูบอกว่าการใช้คอยคอยลดตรงนี้ไม่รวมค่าส่ง คอยลดแค่ค่าราคาสินค้าเท่านั้นนะ ทีนี้หมูจะกลับมาที่ ร้านแรก เดี๋ยวหมูจะลองทำให้เพื่อนๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้น หมูก็จะติ๊กไปที่ร้านแรก จากนั้นหมูก็จะกดปุ่มชำระเงินเลยก็คือเอ่อก็คือเป็นหน้าคำสั่งซื้อที่เพื่อนๆคุ้นเคย หมูก็จะกดมาที่หน้าชำระเงิน ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาสินค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเนาะ มีค่าส่งอยู่ ยี่สิบเก้า บาท รวมทั้งหมดแล้วค่าราคาสินค้าทั้งหมดเลยนะ ราคาสินค้าบวกค่าส่ง สองร้อย บาทเป๊ะ แต่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ตรงที่เขาให้เราใช้ coin ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่เท่าเดิมที่ สี่สิบสอง coin นั่นแปลว่าลดได้แค่ค่าราคาสินค้าเท่านั้น ไม่รวมค่าส่งตามที่หมูบอกเนาะ เพราะเพื่อนๆบางท่านที่เป็นมือใหม่เนี่ยเข้าเพื่อนๆบางท่านที่เป็นแบบมือใหม่เลย เข้าใจว่าการใช้ coin ลดตรงนี้รวมค่าส่งด้วย จะไม่รวมค่าส่งนะคะ จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแค่ค่าราคาสินค้าเท่านั้นนะ เนี่ยก็จะได้ลดสี่ก็จะได้ลด สี่ สี่สิบสอง coin เท่ากับหน้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะใช้เป็นส่วนลด เราก็ติ๊กหรือว่าเปิดแถบเขียวเพื่อที่เราจะใช้เป็นส่วนลดนั่นเอง ถ้าเกิดเราจะเอาเป็นส่วนลด สี่สิบสอง coin หรือว่า สี่สิบสอง บาท เราจะจ่ายจริงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะ ส่วนต่างก็คือจะเป็นค่าส่งที่เพิ่มเข้ามา ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการดูการเช็คยังไงว่าในหนึ่งออเดอร์เนี่ยเราสามารถใช้ coin ลดได้สูงสุดถึงกี่ coin แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ coin ของเราด้วยนะคะ ว่า coin ของเราเนี่ยมีเพียงพอแบบเต็ม เต็มเต็มเต็มทางที่ระบบเขาคำนวณให้ไหมนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะหรือถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าสมมติว่าเราจะซื้อของสักร้านนึงเนี่ยเราอยากรู้ว่าเราสามารถใช้ลดได้กี่ coin เราแบบ ไม่ต้องมาคำนวณแบบกดเลย เราสามารถคลิกไปตามที่หมูบอก คลิกไปที่ร้านนั้นๆ แล้วสังเกตด้านล่างว่าเราสามารถลดได้กี่ coin ระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติ แล้วก็ปัดเศษให้เราโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ต้องการใช้ coin เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าใน Shopee ได้นะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ หมูจะมาอัปเดตข้อมูลให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปอัปเดตหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ